พี่น้องเอ้ย เปิดของออกมาอะไรกัน เอมเลย
ป้า ป้าปูปู
สบายดีพี่น้องถึงมาแต่ขาดหน้า มาเปิดของออกมาแล้วก็มาแบ่ง แบ่งเป็นทงของไผของมันน่ะล่ะอันนี้ของน้องเนย ของน้องลีดอ่ะนะ นี่ของว่าของเฒ่าแม่วะ
อืมของเขาแม่
นี่ของเฒ่าแม่อันนี้ ก็
ของ
ของเฮาอันนี้เป็นน้ำหอม น้ำหอมจากต่างประเทศพุ่นแหละแม่มันเอามาจาก ต่างประเทศพุ่นแหละเลย X Limited โอ้
โอ้ของฝากจากต่างประเทศ
ซีดนี่น้ำ
สบายดีพี่น้อง
จิ๊บจ้า
รีวิวของฝากจากเมื่อวานนี่พี่น้องเอามา
ตอนเปิดกล่องถ่ายคลิปแต่ว่าโทรศัพท์พื้นที่เต็ม
ตัดเอง
ก็คือ ปั้นกันแล้วกลับไปบนโทรศัพท์เรียบร้อย ไม่ไม่ได้เลยแต่คลิปผมพอสามสิบวิโอ้ยวะ เลยอ่ะปั้นก็เลยวะ ปั้นหายเพิ่นก็ให้แยกไว้เรียบร้อยแล้วหายไฟหายไฟอันนี้ของไฟอันเนี้ย
เป็นเขียนเป็นเขียนซื้อไว้หายแล้ว อันนี้ใส่ใส่ได้ก็เอาเกิดอันนี้ หักน้องมีนะเอาแล้ว ตอนตอนถ่ายตอนนั้นน่ะมันตายบ่ติดเลย นี่เขาปั้นกันแล้วเลยนี่
เขาเมน เขาเมนน้องมอดได้ได้แล้ว
เด้นี่ของมันได้เบิดแล้ว
อืมใส่ให้ไปเบิดแล้ว
อันนี้นั่นบ่แม่นแต่ของห้างผู้เดียวของนะครับพี่น้องเลยของบ้าน อันนี้ของ บ้านน้องเยี่ยม
แม่นเขาปั้นครึ่งเลยนะของของเขาน้อง เขาน้องมี่น้อยหรือว่าของคาราบาวก็ คือครึ่งครึ่งหนึ่งเลยเอาให้เขาให้ครึ่งหนึ่งเลยบ่ได้ว่าเอาเฮาหลายหรือว่าไง
แม่ แม่
เขาให้ครึ่งหนึ่งไปเลย
นี่มาม่านี่มีแต่สิเอาให้เราเพิ่มตัวนี้นะแกเอา
แม่น มาม่าก็สิแก้ให้เพิ่มไปอีก
เราได้แล้วแพ็คหนึ่ง
เพิ่มไปอีกเพราะว่า ให้ครึ่งหนึ่งไปเลย
อืม เพราะของแบ่งคนครึ่ง
ของแบ่งคนครึ่ง
เบิ่งด้วยมีมีหยังในของเฮา ให้พี่น้องเบิ่งแหน่แต่พี่น้องอยากเห็นเด้
ของเฮาก็ มีนี่เด้นี่ไมโล
อืม
โอวัลติน
โอนตินกับเมโล
แล้วก็มีอันนี้เกี๊ยบหมูกับ ทอดหนังปลาแซลมอน
อันนี้มีน้ำพริก
แล้วก็มีน้ำพริก น้ำพริก
น้ำปลาแซลมอนนั่นให้ให้เราที่ของเฮานั่นได้ของเฮาเอาไปกินในเด้เมื่อวาน
อืมอันนี้ก็น้ำพริกเนาะ
ของเราได้แล้วน้ำพริก
น้ำพริกได้แรกของเรา
อืมได้แล้ว
เอาปลาเซ
มีแต่แขกนางอันนี้แล้วบ่ทันได้
ปลาแซลมอนให้เรา
อืม ของกับแบ่งแบ่งครึ่งครึ่ง
ประมาณ
อันนี้บ่มีหยังเลยกำลังเปล่าอ่ะ เพราะว่า
ร่างให้น้องเนยอ่ะนะ
อืมกำลังของน้องเนย
ยายยายให้น้องเนยแต่
ไปใส่เครื่องเพิ่นแล้ว
น้องเนยเพิ่นก็ได้ซอยสองอันยายซื้อมาฝากจาก ผู้และจากต่างประเทศเพิ่นได้ซอยไซเลนอ่ะนะ ไซเลน นั่นแหละ
นะฮะ
นี่สิได้
แต่ก็กับเสือแล้วก็ได้เอา
เราอยากซื้อให้หลายอยู่แต่ว่าปัญหาเราเอามาบ่ได้ หายไปเลยครับอะไร เป็นทอดหนังปลาแซลมอน เลิกเก็บหมูกับแจ่วอร่อย อร่อยน้ำพริกเผา กาหมู และมาม่ากับปั้นให้เรียบร้อยแล้ว
ของเฮา
ปั้นให้ไปแล้วสอง หายไปเบิด มันได้สามรสเพิ่นนะ ได้รสถุงเหลืองแน่
หรือเอาถุงเหลืองไว้บ่
บ่เอาก็สั่ง
เอาบ่
นั่นแหละ
ก็ได้เอา
แต่คือ ได้อย่างละถุงอันนี้ก็ เขามีน้อยกับถุงหนึ่ง อันนี้กระทงหนึ่งเพราะว่าซื้ออย่างละอย่างละซองเด้ เป็น ปลากระป๋องกับแพ็คหนึ่งแต่ก็เครื่องเครื่องของข้าเจ้าก็ได้สำนี้แหละ ได้สำ หมัดหมัดหนึ่งมันหมัดให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นเครื่องน้องเนยเครื่องน้องหลีของเขาแม่
แม่
และ
ของห้ำ
ของทำก็ได้เสื้อ ปูเล่นปูกระดึบกระดึบ
ไปดึบไปดึบมา
สำนี้แหละพี่น้องที่ได้กัน คนมากกัน สองถุงดาวเทียมแต่ว่าถุงหนึ่งนะขาด ถุงหนึ่งขาด
กับร่างหนึ่ง
กับลังลังเขียวนี่ของน้องเนยลัง ยายเอาให้น้องเนยใส่เครื่อง
อ่าแต่เอาของนางมาใส่เลย
แมน
นั่นน่ะถุงของนางน่ะ
ของน้องเนย
อืม ของน้องเนย ถุงถุงใหญ่ๆนี่เป็นของ บ้านน้องมี่
ว่าน้องวี่เบิดเลยเนี่ย เต็มเป่าเลย
อันนี้เอาไว้ใส่อัน ข้างในน่ะที่ในแจ
อะไร
ถุงหนึ่งผัดขาดจำคำแม่นบ่ขาดใหญ่มีน้อยอะไร
ขาด มันปล่อยเป็นกระดาษ
ถ้าซื้อแบบนี้คน ไปโลกเห็นยัง
นั่นแหละแบ่งกันไปแล้วคือว่า
เกือบ เกือบกันแล้วได้คู่หนึ่งอันนั้นก็จะไปใส่ได้
หมดแล้ว มีน้อยก็ได้รถรถจักรยานคันหนึ่งแต่ว่าเอาไปส่งก็ได้เพิ่นมาเอาเองบัดเพิ่นว่างหมดแล้ว ถามเพิ่นว่าเพิ่นว่างบ่ได้ก็มาเอา เป็นขนมมันยังก็แบ่งให้กันเรียบร้อยแล้วล่ะ
พอเฒ่าก็ได้ส่งตัวหนึ่ง ตัวร้ายจะเป็นเสื้อผ้า
เอา เอาก็ได้นี่
เสื้อผ้าแล้วก็เกิบ
น้ำหอม X Limited โอ้ หอมเป็นโต หอมกระตามเราฉีดเลยก็บ่มีอันนั่นเมียบ่ให้ใกล้
เนี่ยคิวคิวกับปวดหัว
เมียผัดคิว คุณยายเอ้ยซื้อมาให้ฉีดเมียบอกว่าอย่ามาใกล้ได้แบบว่าอ้าวกระยาเราฉีดบ่สิออกบ้าน อยู่บ้านบ่ฉีด
มีเคยได้ยินมันก็ยังปวดหัวเลย
เมียบอก อยู่บ้านแล้วเมียบ่ให้อยู่ใกล้ห้ามฉีด คันออกออกนอกบ้านฉีดได้
เวลาจะไปถ่ายคลิปทางอื่นได้ไปบุญทาง นี่
เวลาน้ำหนาวบ่อาบน้ำซีด
ไอ้นอนของไฟของมันเนี่ย
<laughs> สองสามมื้อบ่อาบน้ำกับซีด นั่นแหละ
อย่างไรก็ขอบคุณคุณยายหลายๆเด้
ขอบคุณคุณยายหลายๆ
อ ขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณค่ะร่ำรวย
เพิ่นก็เดินทางฮอดแล้วบางไงเดี๋ยวเพิ่นโทรมาบอกว่าฮอดแล้วเด้อซั่น
เอาภูเก็ตแล้ว
ป๊าดโถ่พี่น้องเพิ่นเดินทาง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อยกิโลป๊าด
เพื่อมาหาบักหามบ่
โซเฟอร์เหยียบเต็มที่ เต็มที่แบบแล่นรถแทบบ่ได้พัก
มาแล้วบ่ได้เจอกันซ้ำบักหาม
ฮอดกรุงเทพนะฮะก็ครึ่งทางเรา กรุงเทพนะยาวลงไป ฮะก็ฮอดตรงใดเนี่ย เราก็จนเพลียจนเสียงจนบ่อยากมีแล้วก็ กินยามานำทางแล้วเนาะ สบาย
ทางปลอดภัยคุณยายก็
ถือว่าเดินทางปลอดภัยฮอด
ใจร้าย
แต่ว่า เพิ่นอยากมาหาแต่มาบ่ได้โอ้ยน่าเสียดายได้เดินทางมาไกลๆเลย
เวลาก็มีขีดจำกัดเนาะ
มาไกลผัดเวลาผัดมีจำกัดแน่เพิ่นก็มีเวียกไป มีเวียกนะนะมามาดนบ่ได้แบบว่า พักดนบ่ได้ให้แม่นเพิ่นพักไปว่า ให้ฮอดเป็นวันจันทร์เพิ่นก็ขามมาได้แต่ว่าเวลาก็มีจำกัดไปก็มีเวียกไปมันหั้นนะ
มันขาดอันนี้แล้ว
ก็เลย
อันนี้เขาน้ำ
นัด มันอันนั้นก็เลยนัดเท่ากับ ไปหาอยู่ฝั่งไทยเลยแต่ไปเอามา
กับสตอแล้วก็อินทผลัม
เพิ่นให้สตอแล้วก็อินทผลัม
อืม แบ่งแบ่งแบ่ง
นะ แล้วก็ ซื้อ หยัง เค เอฟ ซี ให้กินเบิดแล้ว
ให้เค เอฟซี
เค เอฟ ซี เดี๋ยวเบิดแล้ว
มันเละเลย
มันเละเบิดเผื่อมาฮอด
เฮ้ยแต่ก็ยังอยู่ด้วยค้าน้องแต่อันหายมีหน่อยนะ
นี่มีหน่อย
เออไว้แต่
และโอเคพี่น้องเดี๋ยวถาเบิ่งไปส่งตอนไปส่งไปเลยเพิ่นนอนหน้าแล้วมีหน่อยนะนอนหน้าแล้ว นอนหน้าหลายวันแล้ว
ตอนค่ำๆอะไรไป
ตอนค่ำๆหมดแหละเดี๋ยวนี้ก็ไปหาดำหน้าซะก่อน
อืม
หาดำหน้าซะก่อนพี่น้องเอ้ย
เจ็บ
ให้ น้องมีน้อย ฟ้าผันเหลื่อมฝนกระตกบาดนี้ เลยบ่ได้เอาไปส่งซ้ำพี่น้องเอ้ย ฝนตก
สีเขียวเลยเนาะเขาดำใส่เลย
ดำใส่เริ่มมีสีเขียวขึ้นมาแล้ว เดี๋ยววิวอันวิววิวตรงนี้นะพี่น้องมันสีงามเลย สีเขียวเต็มทุ่งนาเลย เถียงนาเฮาก็มักวิวนี่แหละ วิวข้าวเขียวกำลังจะกลับคืนมาอีกแล้วพี่น้อง ฝนตกนะฮะ น้ำหยองป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ลิ้นพี่น้องเอ้ยฝนตกลิ้น นี่ก็ แต่คิดได้ยังกินแรงเลยยังคิดอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดยังกินดี ยังคิดอยู่ <laughs> ของน้องมีน้อยพี่น้องยังบ่ได้เอาไปส่งอยู่
มีน้อย มีน้อย
มื้ออื่นพู้นแหละ
มีน้อย
มื้อนี้ฝนฟ้าเหลื่อมก็เลย อืม
มีบันไดเลย
ไปบ่ได้แล้วมื้อนี้
มีบันได บ้านมันนะ
ตกจากจากแต่มาก็ยังไคเนาะ
มีน้อย
แต่ว่าตกส่ำนี้ก็
น่ะมันจะขี่รถถีบจะแหละว่ะ มันขี่ไหนนึง
พอแต่ทางลื่น
ยังยังขี่มันตก มัน
คันว่าก็นอนพี่น้องเอ้ย หลับนะ ฝนก็มาเลยย้านยุงมากินก็เลยเอามุ้ง ล้อมไว้ เพราะยุงกินหน้าผากจน โนจนนั่นน่ะเบิด
สวัสดีป่าลุง
สวัสดีป่ะลุง
ป่าลุง ยัง
นั่นก็ขึ้นมาแต่ดำนา
มันจะนอนตัวหนึ่ง นี่นี่นี่
น้องเนยน้องซาก็อาบน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย นอกนั้นก็กลับบ้านเบิดแล้ว
ตีขี่คือกันเนอะมันผิดว่านั่นเองใช้ผิดว่านี่
กลับบ้านหมดแล้ว อืมฝนมันเฉลียงไปพี่น้องเอ้ย เฉลียงไป บ่เป็นการ เฉลียงไปทางอื่นน่ะสิตกแรงอยู่เขตอื่นน่ะ เขตเราล่ะตกบ่แรง ย้อยเพิ่นจะยำย้อยใส่ขาปอกแป๊กปอกแป๊ก อืมใบไผ่ยามนี้มาน่ะจนว่าสิหักพี่น้องเอ้ย พู้ ความว่าหลาย พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม ว่าสิเอาไปให้น้องมีน้อย ฝนถ้ามาตกลัดฟ้าก็มาเหลื่อมพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่